คุณศุภจีหรือซูเปอร์จีนี่ของนกบอกเลยว่า เขาไม่ได้เรียกว่าไปดีเบตเขาเรียกว่าไปสอน ไปแสดงทัศนคติให้เห็นว่านี่แหละคือนักการเมืองที่แบบ เลิศอ่ะเพราะว่า เขาไม่ได้มุ่งหวังเพื่อจะต้องมาขิงพรรคนั้นจัดพรรคนี้อะไรเงี้ยตัวเขาทำเพื่อคนไทยเพื่อเศรษฐกิจเพื่อปากท้องของคนไทย อันนี้บอกเลยว่าคุณศุภจีไปดีเบตเวทีไหนนะโอ้โหเขาเอาความแบบ ถ้าภาษาคือ ชั้นสูงอะชั้นสูงโดยแท้อะ แล้วก็จัดออกมาได้แบบ นิ่มๆอะดูแล้วแบบ เลอค่ามากอันนี้คือเพชรงามเลยเพชรงามของวงการเมืองเลยนะวงการการเมืองนี่คือเพชรเม็ดงามจริงๆยกให้ทั้งใจเลย จริงๆ
เอาจริตคุณศุภจีไปใช้เถอะชีวิตคุณจะเจริญรุ่งเรือง การติดต่อสัมพันธ์หรือการใช้กิริยาอ่อนน้อมถ่อมตนมาจากหัวใจของคุณศุภจีเนี่ยสอนเราหลายอย่างนะ เพราะว่าดูเวลาไหว้เขาก้มหัวเขาก้มจากหัวใจของเขาจริงๆไม่ได้เฟก เพราะฉะนั้นเราจะไปคบใครไปยุ่งเกี่ยวกับใครเนี่ยถ้าเราเอาจริตคุณศุภจีไปฝึกฝนตนเองเราจะได้รับความรักได้รับความจริงใจได้รับการตอบรับ ที่ดีเพราะว่าเรามีความอ่อนน้อม แล้วก็ใส่ใจ มีความอ่อนโยนมีความเยือกเย็นมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ตัวอย่างที่ดีนำไปใช้แล้วชีวิตของเราจะมีความสัมพันธ์กับรอบๆตัวดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น ชื่นชมคุณศุภจีค่ะ
ดูการดีเบตของ3คนนี้นะครับ เหมือน2รุม1 2ก็คืออีกคนหนึ่งอ่ะเป็นคนขับรถ อีกคนอ่ะเป็นหัวหน้าการเงิน แล้วคนขับรถกับหัวหน้าการเงินมาดีเบตกับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ มันต่างกันราวฟ้ากับเหว เพราะคุณศุภจีเนี่ยเก่งมาก2คนนี้เอาคุณศุภจีไม่ลง อยู่ในสมองคุณศุภจีล้วนๆ เตรียมความพร้อมทุกอย่าง สามารถกดเครื่องคิดเลขแบบธรรมดาแล้วตอบได้เลย คุณศุภจีพูดมองเห็นภาพ เข้าใจและยอมรับความเป็นจริงของสภาวะความเป็นประเทศไทย แต่2คนนี้น่าสงสาร เพราะ2คนนี้รุมคนนี้ แต่2คนนี้หงายเก่งหงายหลังไปไม่เป็น มันคนละเกรด มันคนละความรู้ มันคนละระดับของประสบการณ์ เพราะฉะนั้นคนขับรถกับหัวหน้าการเงิน จะมาจัดการกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ มันคนละชั้นมาก ครั้งต่อไปนำใครมาคิดดีๆนะ เพราะ2รุม1ก็เอาไม่อยู่วันนี้
สวัสดีครับผมประหวาน ก็ช่วงนี้คงจะเห็นพี่ชูวิทย์ของพวกเราอ่ะออกมาพูดถึงพรรคส้ม หรือคนของพรรคส้มอ่ะ ซึ่งผมไม่เถียงนะ พี่ชูวิทย์พูดถูกหมดทุกอย่างเลยนะผมคอยตามทุกอย่างเลยนะ แต่ถ้าใครติดตามผมอะ หรือว่าดูผมมาตั้งแต่แรกอะตั้งแต่วันที่ผมเพิ่งเริ่มพูดถึงพรรคส้มอะ แล้วพี่ชูวิทย์เนี่ยเขายังสนับสนุนพรรคส้มอยู่เนี่ย ผมเคยเถียงกับเขานะ ผมเคยตอบโต้กับเขานะ ทำคลิปอะ และซึ่งสุดท้ายผมพูดไว้ ว่าถ้าพี่ชูวิทย์ ยังมีสติและมีความคิดอยู่ช่วงนั้นท่านป่วย และจะทำเพื่อบ้านนี้เมืองนี้จริงๆสักวันหนึ่งพี่ชูวิทย์จะเปลี่ยนใจ และพี่ชูวิทย์จะเห็นถึงเนื้อในพรรคส้ม ซึ่ง มันก็จริงๆวันนี้พี่ชูวิทย์เห็นแล้วใช่ไหม สิ่งที่พี่ชูวิทย์วิพากษ์วิจารณ์น่ะ มันก็คือสิ่งที่ผมพูดถึงพรรคเนี้ยมาโดยตลอด ผมบอกให้นะพรรคเนี้ยนะ ถ้าคุณไม่ได้ติดตาม ไม่ได้จับตาดู ไม่ได้รู้ว่าเขาทำอะไรแบบบ้างถ้าไปจับข่าวคุยกันหรือไปเจอหน้าคุยกันหรือแค่ฟังวันต่อวันนะคุณคอยตาม คุณสนับสนุนคุณเอาใจให้เขาเลย ในสิ่งที่เขาพูดเพราะพรรคนี้มันขับเคลื่อนด้วยการพูด ประดิษฐ์คำพูดสวยหรูดูดี แต่เราดูพฤติกรรมและการกระทำทุกอย่างมันย้อนแย้ง กับสิ่งที่พูด เพราะฉะนั้น คุณจะเชื่อคนที่พูดหรือเชื่อพฤติกรรมทั้งหมดล่ะ และผมคิดว่าวันนี้พี่ชูวิทย์เขารู้แล้วล่ะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีพี่ชูวิทย์เขาตัดสินใจที่จะมาพูดถึงพรรคนี้นะผมว่า จากที่เขาเชียร์เขาคงจับตาดูมาตลอด ให้ข้อมูลช่วยเหลือ สนับสนุนใดๆก็แล้วแต่แต่สุดท้ายผลมันออกมาแย่ คนพวกนี้มันไม่ใช่ คนพวกนี้แม่งของปลอมนี่หว่า ถ้าฟังแต่ที่พูดอะใช่ ฝากความหวังไว้ได้ แต่ดูพฤติกรรมแล้ว ไม่ฝากดีกว่ามันไม่ใช่ ปากก็พูดดีแต่การกระทำออกมามันไม่ใช่อ่ะมันย้อนแย้งไปหมด จริงๆนี่พูดจากใจเลย ถามว่าผมเอาอะไรมาพูดผมว่าผมรู้จักดีผมพวกด้อมส้มอ่ะ ผมรู้จักพรรคนี้มาตั้งแต่ยังไม่ทราบผลเลือกตั้งอ่ะ จนทราบผลเลือกตั้งผมก็ยืนหยัด อยู่ตรงข้ามกับพรรคนี้มาโดยตลอด เพราะฉะนั้น ใครที่ยังคอยตามหรือสนับสนุนอยู่มันสิทธิ์ของพวกคุณ แต่อย่างน้อยพวกคุณก็ต้องเอะใจบ้าง ในการกระทำและพฤติกรรมเขาบางอย่างฝากไว้ให้คิด
ฝากถึงไอ้เท้งเนาะ และกลุ่มก๊วนของพรรคประชาชน ไม่ต้องไปหาแก้รัฐธรรมนูญหรอก ไปแก้เรื่องเทาในพรรคมึงก่อน แก้ให้มันสะอาดเบ็ดเสร็จเด็ดขาด แล้วค่อยไปทำการเมืองระดับประเทศที่เรียกว่าการออกกติกาสังคม ออกกติกาบ้านเมือง กฎเกณฑ์ที่ใช้ปกครองบ้านปกครองเมืองกฎหมายหลักของประเทศ ไอ้นี้แค่ระเบียบในการบริหารจัดการลูกพรรค ภายในพรรค การคัด คนมาเป็นสสการสรรหาบุคลากรเพื่อมาเป็น นักการเมืองน้ำดี คำพูดของไอ้รังสิมันต์โรมที่บอกว่า เรามีมาตรฐานสูง มันอยู่ตรงไหน คอนเซปต์หาเสียง มีส้มไม่มีเทา บัดนี้เนี่ยนะ ใช้ภาษาโบราณด้วยนะ ณ ห้วงเวลานี้ มันย้อนกลับเข้าหาตัวพวกมึงหมด ความชอบธรรมที่มึงจะเอาหน้าออกมาแบกเพื่อจะบริหารจัดการประเทศนี้ มันไม่สมควร ไม่คู่ควร เพราะอะไรรู้ปะ มึงยังจัดการตัวเองไม่ได้เลย ถ้าเป็นเด็กอ่ะ มึงยังใส่กางเกงเองไม่ได้ ใส่เสื้อเองก็ไม่ได้ ใส่ไปแล้วก็ไม่รู้ว่าใส่กลับหน้ากลับหลังหรือเปล่า หรือใส่ผิดหรือเปล่า แต่เสือกจะเอาสมองห่วยๆแบบเนี้ย จะไปตั้งกติกาของประเทศที่เรียกว่ารัฐธรรมนูญ จะแก้นั่นจะแก้นี่จะแก้โน่น นี่คือความคิดส้นตีน ตรรกะจากกลุ่มก๊วนของคนส้นตีน นะ สิ่งที่มึงควรทำนะเว้ย ชั่วโมงนี้นะ มึงเชื่อชูวิทย์ พวกมึงจะมีทางรอด
พรรคตัวเองอ่ะถูกยุบไปสองรอบอ่ะ ได้ถามโหรก่อนหรือเปล่า ว่ามีกาลกิณีปกครองพรรคอยู่หรือเปล่าจ๊ะ <laughs> โอเคนะ